เลือกเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยท่านผู้ชมมันมีจริงๆเหรอ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกโดยใช้พิกัดของท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยไปเที่ยวสถานที่ต่างๆใน Google Map แล้วไปเจออะไรแปลกๆและน่าสนใจเนี่ยก็สามารถเอามาแชร์ให้กันได้นะครับโดยที่ท่านผู้ชมก็สามารถก๊อปพิกัดตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทั้งลิงก์มาได้เลยนะครับและถ้าเกิดพิกัดของใครน่าสนใจเนี่ยก็จะได้เป็นไกด์นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าๆต่อไปนะครับ โอเคท่านผู้ชมเรามาดูพิกัดแรกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณกวินทาถาวรนะครับบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยดีกว่านะครับแล้วก็ไปดูกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับไหนดูซิอ๋อนี่ท่านผู้ชมมันมีกรอบสามเหลี่ยมและมีจุดตรงกลางเป็นสีขาวๆนะครับ อยู่กลางเกาะแห่งหนึ่งนะครับใน ประเทศจีนนะครับมณฑล เหลียวหมิงนะครับนี่เป็นเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็มี mark นะครับ mark ตรงนี้ไว้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเป้าทางการทหารป่ะเอาไว้ทิ้งระเบิดฝึกยิงอะไรเงี้ยป่ะเพราะว่ามันเป็นเป้าสีขาวนะครับอยู่กลางเกาะเลยตรงจุดอื่นเนี่ยก็ดูไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ดูร่องรอยพุนๆเหมือนแบบเป็นการซ้อมรบอ่ะท่านผู้ชม เหมือนเอาไว้เป็นการซ้อมรบอย่างนี้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เราลง Street View แทบไม่ได้เลยนะครับแล้วข้อมูลน้อยมากๆเลยครับดูดิเราลงมันไม่ได้เลยอะตรงนี้เหมือนเป็นน้ำแข็งเลยท่านผู้ชมน้ำแข็งปะเราดูนะครับว่าอยู่ส่วนไหนของโลก นี่ครับอยู่โซนอยู่โซนแบบเกาหลีเหนืออะไรแบบเกาหลีใต้นะครับอยู่ในอาร์เวิร์กตรงนี้นี่นะครับก็สามารถมีหิมะอะไรแบบนี้ได้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหิมะหรือว่าเป็นนาเกลือนะครับน่าจะเป็นหิมะนะคิดว่าน่าจะเป็นจุด mark ทางการทหารนะครับดูจากรอยตะปุ่มตะป่ำแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่ซ้อมรบกันเนอะโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ อี พี ที วี นะครับบอกว่าพี่ครับภูเขาสวยมากครับลองลงไป Street View ดูครับแฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูเลยดีกว่านะครับสวยมากๆนะครับเราต้องลง Street View ไปนะครับลง Street View ตรงนี้เหรอตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลงไปดูกันดีกว่านะครับสวยมากๆโอ้โหวิวทิวทัศน์ท่านผู้ชมโอ้โคตรกว้างไกลนะท่านผู้ชมดูดิผมหันไปทางไหนก็สามารถเอาไปตั้งไปเป็นวอลวอลเปเปอร์หน้าจอของคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยดูดิสวยมากเลยครับพื้นล่างเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะเป็นลานกว้างใหญ่นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นแปลงเกษตรหรือเป็นอะไรหรือเปล่ามีคนเดินด้วยดูดิ มีคนมาพักร้อนอะไรเงี้ยนอนกลิ้งกับพื้นหญ้าอันมีความสุขนะครับดูดิเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆเลยครับ เทือกเขาอย่างกันในนิยายเลยนะท่านผู้ชมว้าวสวยจริงนะฮะแต่มันมีอีกจุดหนึ่งเราลองลงอีกจุดใกล้ๆสิมันจะเหมือนกันไหมฮะจุดนี้สิอันนี้เป็นจุด จากพื้นดินนะครับก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งมุมที่ไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้านี่ครับก็จะเห็นว่าหญ้าเนี่ยสั้นมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เขียวเท่ารูปเมื่อกี้นี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรมันคือขี้วัวปะตัวนี้เขาเลี้ยงวัวด้วยใช่ปะน่าจะเป็นอึวัวนะครับแต่ก็ไม่เห็นมีวัวสักตัวเอ๊ะมันยังไงน่ามีไหมมีแต่คนนะครับและอันนี้ใช่เหรอใช่อึวัวเหรอไม่แน่ใจนะเพราะมองรอบข้างไม่เจอวัวเลยนะครับที่นี่นะครับอยู่ที่ประเทศ อิตาลีนะครับท่านผู้ชมอิตาลีนี่อยู่ส่วนนี้ของโลกเลยนี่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 ประเทศไทยนะครับอยู่ตรงส่วนนี้เลยนี่นะครับก็เป็นเทือกเขาตรงส่วนนี้ครับนี่นะฮะออสเตรียนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็อยู่แถบๆนี้นะโอเคครับท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณธิดารัตน์โพชุ่มนะครับบอกว่าพี่ครับมีเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลและมีรถด้วยแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กขอให้ได้นะครับแล้วก็ให้เป็นลิงก์มานะครับท่านผู้ชมสามารถก๊อปเป็นลิงก์อย่างนี้มาให้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพิกัดนะครับก็สามารถส่งได้เหมือนกันนะโอเคไปดูกันเลยอุ้ยท่านผู้ชมเป็นเหมือนแบบซากโอ้โหเรือทั้งลำเลยอะเราสามารถเดินได้ด้วยท่านผู้ชมมีแบบตีนตะขาบรถถังตัวนี้นี่เป็นการการทิ้งป่ะไม่น่าจะเป็นเรือล่มอะไรอย่างงี้ป่ะน่าจะเป็นการทิ้งนะครับเหมือนโลกที่ล่มสลายเลยท่านผู้ชมน่าจะเป็นการทิ้งลงมาให้เป็นที่อยู่ของปลาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะเห็นเรือลำนี้นะผมเพิ่งดูแบบซีรีส์โลกิมาใครเคยดูบ้างครับใครดูมาแล้วบ้างเอาเป็นว่าจะผมจะไม่พูด spoil บ้างแล้วกันครับมันเหมือน The Void นะครับ The Void แบบทิ้งเศษซากอะไรแบบนี้นะครับโอ้ ใครที่ดูซีรีส์โลกิแล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับเหมือน The Void เลยนะครับเนี่ยเป็นที่ทิ้งขยะนะครับโอ้โหนี่เรือทั้งลำเลยอะแล้วก็มีเศษซากพวกยุทโธปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นเศษซากที่เขาตั้งใจทิ้งหรือเป็นเศษซากที่แบบมันมันพังลงมาจริงๆแบบอาจจะเป็นสะพานหรืออะไรเงี้ยนะครับ โหนี่เรือทั้งลำเลยท่านผู้ชมเรือทั้งลำเลยอะเราเดินได้ด้วยนะเราลองเดินไปเดินไปดูเห็นอะไรแปลกๆไหม ดูดิแล้วแบบปลาเปิดก็ดูวังเวงด้วยนะปลาเปิดไม่ค่อยมีด้วยนะ เดินไปได้ฮะเห็นภายในของเรือนะครับถ้าเกิดโล่งขนาดนี้น่าจะตั้งใจทิ้งลงมานะดูดิดูแบบไม่มีอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรนะครับน่าจะเป็นตั้งใจทิ้ง ลงมาให้เป็นแบบปะการังอะไรเงี้ยนะครับเป็นที่อยู่ของปลาอุ้ยเดินได้ด้วยเดินได้ด้วยนะไปไปไปต่อไปต่อไปต่อเยอะๆโอ้โอ้โอ้นี่ไงเจอนักประดาน้ำอีกคนหนึ่งนะครับลงมาลงมาดูนะครับอันนี้คือเรือทั้งลำเลยคือเราเคลื่อนที่ไปได้น้อยมากเคลื่อนที่ไปได้น้อยมากโอเคนี้เริ่มมาหลังเรือแล้วนะครับนี่ฮะ โอเคโอ้โหข้างล่างก็มีเศษซากเพียบเลยอะไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะตรงพื้นอะก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับว้าวโอ้โหผมเริ่มงงแล้วผมขอขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมอะว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับโอ้มีเยอะเลยนะครับเราจะลงไปปลายสุดเลยนะครับมันอยู่แบบใกล้ชายฝั่งมากๆเลยนะครับคิดว่าน่าเขาน่าจะตั้งใจมาทิ้งนะครับตรงนี้คือจุดที่เราลงรอบแรกก็น่าจะต้อง มาฝั่งนี้เฮ้ยไม่ใช่ดิอีกฝั่งนึงนี่คือจุดเดิมแหมผมลงซ้ำสองรอบเลยนะครับต้องมาจุดตรง ตรงนี้ ลงแล้วลงแล้วนี่ปึ๊บ นี่นะครับก็จะมาตรงแบบส่วนอีกหัวเรือหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะมีเศษซากนะครับการ ทิ้งนะครับ การทิ้งมาไปให้เป็นแบบแนวปะการัง ตรงส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงนี้ก็น่าจะมีรูปให้เราดูด้วยหรือเปล่ามีไหมมันมีชื่ออยู่นะครับใครอยากมาก็มาตามตรงชื่อนี้ได้เลยนะครับใครอยากมาสำรวจนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ไหมมีคนกระโดด มีคนกระโดดมีมุมมีซากเรือนะครับนี่ดูดิบนชายฝั่งก็มีนะครับเฮ้ยหรือว่ามันเป็นอะไรนี่วะท่านผู้ชมแบบว่าอ่าแบบกำลังจะแบบขึ้นบกอะท่านผู้ชมมีคนแต่งงานด้วยนะครับแบบคนกำลังจะขึ้นแบบขึ้นบกตรงเนี้ยแล้วก็ถูกโจมตีอะไรเงี้ยป่ะที่นี่คือที่ไหนนะเป็นเกาะเกาะวาเกาะวานูอาตูนะครับอยู่ตรง แป๊บนึงครับผมหมุนก่อนครับอ่าประเทศไทยน่าจะอยู่น่าจะอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมงงนี่นี่หมุนตรงนี้ตรงนี้อ่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สหรัฐอยู่ตรงนี้ด้านบนนะครับไม่รู้แน่ใจว่าเกาะนี้เนี่ยความเป็นมามันเป็นยังไงถึงมีเศษซากของอะไรพวกนี้อยู่เยอะมากๆนะครับ ใครที่รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณสยามมานะมุตินะครับบอกว่าเจอหุ่นยนต์ในเรื่อง สตาวอร์ ด้วยครับพี่แล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก๊อปลิงก์มาแล้วก็ไปดูกันเลย เรื่องเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยท่านผู้ชมมันมีจริงๆเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะนี่มันในในเดี๋ยวนะมันมีคนทำหุ่นไปตั้งตรงนั้นเหรอเฮ้ยแต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะสะพานแล้วโอ้ยสะพานนะอันนี้สะพานนี่ตัวมันใหญ่มากเลยนะใครเคยดูเรื่อง สตาวอร์ คงจะคุ้นกับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมหาข้อมูลกันว่าหุ่นตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับนี่ครับผมจะ search ว่าชื่อยานต่างๆใน สตาวอร์ นะครับขอไปดูก่อนผมหาก่อนท่านผู้ชมมันจะเป็น ลำแบบไหนนะนี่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 เป็นไอ้ลำนี้นี่พวกนี้มันมีหลายรุ่นด้วยนะครับ ชื่อของมันน่าจะเป็น AT-AT นะครับนี่ น่าจะชื่อของมันน่าจะ AT-AT นะครับลอง search ก่อน AT AT นี่นะครับเป็นยาน AT-AT ใน Star Wars นะครับดูดิ มีจริงๆนะท่านผู้ชม <laughs> ที่นี่คือที่ไหนผมดูก่อนนะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ในประเทศอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอ ดูก่อน ที่นี่ตั้งอยู่ใน ยู เค นะครับท่านผู้ชมแล้วจุดที่ผมลงเมื่อสักครู่นี้มันอยู่ไหนอะ ตรงนี้เหรอ เอาหาไม่เจอนะท่านผู้ชมตรงนี้เหรอ เออนี่ไงตรงนี้ เฮ้ยมันมีจริงๆเหรอ เขาจะสร้าง หุ่นยนต์อยู่ในแม่น้ำมันเป็นไปไม่ได้น่าจะเป็นภาพตัดต่อนะครับ น่าจะเป็นภาพตัดต่อเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแม่น้ำอะไรในฤดูปกติมันจะเป็นแม่น้ำครับดังนั้น หุ่นยนต์ประมาณนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้เป็นไปไม่ได้ครับเราต้องดูจากพิกัดตรงอื่นสะพานเลยดูสะพานถ้ามันมีจริงเราต้องมองเห็นนะครับนี่เนี่ยให้บ้านเป็นแม่น้ำในน้ำน้ำปกติเนี่ยไม่มีนะครับ มันต้องไม่มีหุ่นยนต์นะครับคิดว่าน่าจะเป็นภาพตัดต่อแต่ว่าตัดต่อได้ได้ได้แบบได้บรรยากาศได้เหมือนมากอ่ะ นี่เนี่ยเนี่ยยังไม่มีเห็นปะ ไม่มีนะไม่มีไม่มีหุ่นยนต์เลยนะครับแต่บรรยากาศใน สตาวอร์ ในดาวที่แบบอะไรแบบนี้มันจะชอบแบบเป็นดาวที่มีหิมะอะไรเงี้ยนะครับ เออแต่ว่าเอาเอาเอา AT-AT ไปตั้งอยู่งั้นมัน มันเหมือนมากเลยนะ มี AT-AT อยู่บนโลกของเราจริงๆนะสามารถแบบ <laughs> มาดูกันได้เลยครับใครอยากจะมาก็ search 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 ชื่ออะไรดีวะที่จะเจอแน่นอนอ่ะ อันนี้แล้วกัน search ชื่อนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเจอแล้วก็จะได้มาดู หุ่นยนต์ AT-AT กันนะครับนี่แล้วก็อยู่ตรงนี้นะ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณสกุลวัฒน์สกุลวัฒน์นะครับบอกว่าตรงนี้สวยมากครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันตรงนี้สวยมากครับเหมือนจะเป็นชายฝั่งนะครับของของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับท่านผู้ชมดูจากภาพดูแล้วเนี่ยโอ้โหมีน้ำตกอีกด้วยเหรอเฮ้ยมีจริงเหรอมันมันเป็นน้ำตกที่แบบอยู่แบบริมทะเลอ่ะนี่ดูสิเฮ้ยมีจริงด้วยว่ะเฮ้ยมันสวยมากเลยนะผู้ชมเป็นน้ำตกที่อยู่ริมทะเลแล้วก็ตกลงมาแล้วก็ไหลลงทะเลอ่ะแล้วหูทะเลแบบครามมากแล้วทำไมไม่มีนักท่องเที่ยวเลยท่านผู้ชมดูดิแปลกมากนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลยโอ้โหบรรยากาศโคตรดีนะครับแล้วมีช่องลอดตรงนั้นด้วยมันโคตรจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับทำไมไม่มีคนมาเที่ยวเลยอ่ะชายฝั่งแคลิฟอร์เนียนะครับเดี๋ยวผมต้องไปดูวันอื่นๆนะครับน่าจะเป็นน่าจะมีคนมามาเที่ยวนะครับไปดูวันอื่นๆนะครับมีไหมเขาห้ามลงไปแน่เลยท่านผู้ชมดูจากเนี่ยน่าจะห้ามลงไปในชายหาดตรงนี้นะครับดูได้แต่ข้างบนนะครับก็ว่าทำไมถึงไม่มีคนเลยนะครับเออโคตรเจ๋งเลยนะถ้าเป็นเมืองไทยนะเรียบร้อยมาแล้วนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับถูกแบบร้านส้มตำส้มตำมาตั้งเรียบร้อยมาแล้วแล้วถ้าเป็นประเทศไทยนะครับดูประเทศเขาแบบท่องเที่ยวแบบโคตรอนุรักษ์อะไม่ให้ใครลงไปเลยอะทั้งๆที่เขาจะทำที่ลงมาให้ลงมาเที่ยวก็ได้นะแต่เขาแบบอนุรักษ์มันอะเขาก็เลยแบบไม่ให้ใครลงมาทั้งนั้นเลยนะครับจากดูใช่ไหมดูข้างบนนี่เป็นเป็นอะไรที่ที่ประเทศไทยควรจะทำบ้างครับดูดิรถจอดกันเต็มไปหมดเลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็ไม่ต้องให้ลงมาก็ได้นะครับหลายที่ประเทศไทยก็พังเพราะการท่องเที่ยวก็มีนะครับยังไงก็ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์กันด้วยนะครับยกตัวอย่างก็แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับร้านส้มตำอยากมีใช่ไหมนี่มีข้างบนไหมมีข้างบนนะครับแล้วก็ยืนดูจากข้างบนลงมานะครับไม่ต้องลงมาทำลายทัศนียภาพด้านล่างอะไรแบบนี้มาทะเลไม่ไม่จำเป็นต้องมาเล่นน้ำทะเลก็ได้นะครับนะมายืนดูอย่างเดียวก็ก็ถือว่าโอเคชื่นชมธรรมชาตินะครับเออนะครับได้พูดเรื่องอะไรแบบนี้ก็นะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเดี๋ยวจะมีดราม่ากันเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันนะครับสำหรับใครที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจนะครับก็สามารถมาแบ่งปันกันได้โดยการก๊อปพิกัดนะครับหรือว่าก๊อปทางลิงก์ก็ได้นะครับแล้วเอามาโพสต์ใต้คลิปนี้นะของใครน่าสนใจก็จะได้เป็นไกด์นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าๆต่อไปนะครับ และยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปในช่องเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ได้เลยครับท่านผู้ชมจะไม่พลาดคอนเทนต์สไตล์นี้เลยนะครับพอผมลงคลิปเนี่ยจะได้เห็นเป็นคนแรกๆจะได้เข้ามาเป็นหนึ่งเม้นสองเม้นสามกันนะครับจะไปตามกดหัวใจให้เนอะวันนี้ผมMalakaiCatGameขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกัน อี พี หน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย